สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ไก่ที่โตโต้คาร์นะคะ วันนี้เก๋ไก่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อรถที่โตโต้คาร์นะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
พี่ช่วยแนะนำชื่อเล่นหน่อยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ค่ะ
คุณกิฟต์นะคะ อันนี้คุณกิฟต์มาซื้อรถรุ่นอะไรคะ
อินโนวาค่ะ
เป็นอินโนวานะคะ รถ7ที่นั่งเองนั่นเองนะคะ อันนี้คุณกิฟต์รู้จักโตโต้คาร์ได้อย่างไรคะ
เพื่อนแนะนำมาค่ะ
อ๋อเพื่อนแนะนำมา แล้วอยากให้คุณกิฟต์ช่วยแนะนำหน่อยว่าตัวโต้คาร์การบริการเป็นยังไงตัวรถเป็นยังไงบ้างสามารถพูดได้เลยนะคะเราจะได้เอามาปรับปรุงกัน
ค่ะ การบริการดีมากค่ะ เซลล์ต้อนรับดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่นั่งรับประทานอาหารก็ดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะคือรวมๆแล้วก็ดีหมดเลยโอเคค่ะและหนูจะให้พี่ทำแบบประเมินว่าโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจไหมถ้าโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณพี่เขาวางใจจะให้คุณพี่ชูนิ้วขึ้นมาแล้วบอกว่าเซลล์นิวเยี่ยมนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ให้พี่นั่งอยู่เฉยๆได้เลยเดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะเราจะนับ1
ดีค่ะ
2 3ให้คุณพี่เขาทำแบบประเมินกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรามาดูกันค่ะว่าโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่ นับ 1 ค่ะ นับ 2 ค่ะ นับ 3 ค่ะ
เซลล์นิวเยี่ยมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนูขอเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์นะคะ ให้คุณพี่ออกรถคันนี้ไปแล้วเฮงๆปังๆขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ